สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธี Overclock จอ ยี่สิบสี่ นิ้ว Acer วี จี สองห้าสอง จะเห็นว่า refresh rate ตรงนี้ถึงแค่ สองร้อยสามสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีตั้งค่าทำยังไงนะ ที่นี้ให้ทุกคนไปที่ปุ่มกดหลังจอล่างซ้ายที่เป็นคล้ายๆจอยสติ๊ก ให้กดสองครั้งจะมีเมนูตั้งค่าขึ้นมาแบบนี้ แล้วเลื่อนเมนูลงไปที่คำว่า System เลื่อนขวาหนึ่งครั้ง แล้วเลื่อนเมนูย่อยลงไปเรื่อยๆ จนเจอคำว่า Overclock ให้กดปุ่มหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนให้เป็น On ที่นี้ก็รอสักครู่ กลับมาดูตรง refresh rate อีกครั้งตรงนี้เป็น สองร้อยแปดสิบ เรียบร้อยแล้วค่ะ